คำพูดที่หมัดต่อหมัดซัดกันนัวเลยครับ
สรุปจากคำพูดมาฝั่งนี้ก่อน
อ่า
ผู้กองธรรมนัสชาติตระกูลต้องดี
บอกว่า อืม
ต้องมีตังค์
อืม
เป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรง
อืม
ต้องเลือกคนที่มีความพร้อม
เห็นไหม
หัวใจอยู่สี่ข้อนี้ครับการปราศัยตอนนั้นนะครับ
ชาติตระกูลดีมีตังรุ่นใหม่ไฟแรงมีความพร้อม
อ่า
การเมืองกลายเป็นเรื่องมีตังชาติตระกูลดีคนรุ่นใหม่และมีความพร้อมนักการเมืองมีเงินเป็นคนรวยไม่ใช่ในระบบประชาธิปไตย
อ่าสวนไปเลย
เออ ใครมีเงินเยอะเยอะกว่าคนนั้น ได้เป็นนักการเมืองมันคงไม่ใช่
<laughs>
อนาคตคงต้องนำเงินมากองและประมูลกันหรือไม่อะ
แต่อยากเป็นนักการเมือง
ถึงจะได้เป็นนักการเมืองถึงจะได้เป็นสส
อ่าทำนองนั้น อ่าอ่า
การแสดงความคิดเห็นแบบนี้การเมืองไทยจะเดินหน้าไปอย่างไรโอ้โหแต่ละดอกเนี่ย ยอดอกเลย
เออ
เห็นไหมเวทีที่ภาคใต้ทำไมนำไปสู่
นัก
บอกว่าหมิ่นใจแทงใจดำคนใต้ครับ
ครับ
เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ไปปราศัยหาเสียงช่วยสสของช่วยว่าที่สสคือผู้สมัคร
เออ
คุณอนุกูล ซึ่งเป็นทายาท ของกลุ่มศรีตรัง
ครับ
และพูดพาดพิงไปในลักษณะถึงความจนความรวย
อืม
อืมพอเป็นเช่นนี้เนี่ยแทงใจคนดำแทงใจดำคนใต้เลย
โอ้ทั้งหัวหน้า ทั้งหัวหน้าพรรคก็ออกมาทั้งนายทั้งนายกชายก็ออกมา
อืม
ลองไปฟังก่อนว่าเขาอภิปรายกันยังไงทั้งสองฝ่ายครับ
ในฐานะของคนรุ่นใหม่ ไฟแรงและมีตังค์พี่น้อง เราเลือกสส เราเลือกตัวแทนของพวกเรา เราต้องเลือกคนที่มีความพร้อมถูกต้องไหมพี่น้อง หนึ่งชาติกูลต้องดี นั่นคือสีตรังใช่หรือเปล่าไม่รู้ สองต้องมีตังค์ ไม่มีตังค์เหรอ เวลาไปช่วยชาวบ้าน
ธิปไตย ผู้ใหญ่ของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง มาปราศัย บอกว่าคนสงขลาเขตหกต่อไปนี้ วิธีเลือกผู้แทน ต้องเลือกคนที่มีคุณสมบัติสำคัญข้อหนึ่งก็คือว่า จะต้องเป็นคนรวย แต่การที่บอกว่าต้องเลือกคนรวยแปลว่าคือแปลว่าคนจนยังไม่มีความมั่น ต่อไประบอบประชาธิปไตย จะไม่ต้องมาแข่ง
เป็นไง
นี่เป็นยังไงผมว่าผมว่าเลขาเลขาพลังประชารัฐเขาก็แบบจังหวะขึ้นเวทีแล้วบางทีมันก็ไหลๆลื่นๆไปอะ
โอ้โห อ๋อแต่ไม่ได้
อารมณ์แบบนั้นไหม ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้มันจะกลายเป็นออกทิ่มแทงทันที
จับทันทีนะ ครับ
ทำไมประชาธิปไตยมีไว้เฉพาะคนรวยไง เห็นไหม
ครับนี่
เราต้องเลือกคนรวยมาทำหน้าที่สสเท่านั้นเหรอ นี่คือวาทกรรมที่สาดปึ้งเข้าไปหากันมาดู
นี่
คำพูดที่หมัดต่อหมัดซัดกันนัวเลยครับ
สรุปจากคำพูดมาฝั่งนี้ก่อน
อ่า
ผู้กองธรรมนัสชาติตระกูลต้องดี
บอกว่า อืม
ต้องมีตังค์
อืม
เป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรง
อืม
ต้องเลือกคนที่มีความพร้อม
เห็นไหม
หัวใจอยู่สี่ข้อนี้ครับการปราศัยตอนนั้นนะครับ
ชาติตระกูลดีมีตังรุ่นใหม่ไฟแรงมีความพร้อม
อ่า
การเมืองกลายเป็นเรื่องมีตังชาติตระกูลดีคนรุ่นใหม่และมีความพร้อม
ถูกสวนว่า
มาดูหลักคิดของประชาธิปัตย์ที่ประกาศตนบอกว่านี่คือสถาบันทางการเมือง นักการเมืองมีเงินเป็นคนรวยไม่ใช่ในระบบประชาธิปไตย
สวนไปเลย
เออ ใครมีเงินเยอะเยอะกว่าคนนั้น ได้เป็นนักการเมืองมันคงไม่ใช่
<laughs>
อนาคตคงต้องนำเงินมากองและประมูลกันหรือไม่อะ
แต่อยากเป็นนักการเมือง
ถึงจะได้เป็นนักการเมืองถึงจะได้เป็นสส
อ่าทำนองนั้น อ่าอ่า
การแสดงความคิดเห็นแบบนี้การเมืองไทยจะเดินหน้าไปอย่างไรโอ้โหแต่ละดอกเนี่ย ยอดอกเลย
เออนัก
เห็นไหม นี่คือคำพูดที่ถึงตอนนี้อื้ออึงไปทางภาคใต้สงขลาเนี่ยอื้ออึงกันมาก
ยังไม่แค่นั้นพอจบเรื่องนั้นปั๊บยังมีอีกเรื่องหนึ่ง
มีอีก มีอีกเหรอ
คนละครึ่งคนละหมัดอันนี้ก็ดูเดือด คนละครึ่งคนละหมัด
ทำไม ทำไม
ฮะก็
ทำไม เพราะมีการบอกว่านโยบายคนละครึ่งเป็นนโยบายของพรรคพลังประชารัฐ
ก็ทำนองนั้น
อืม
ไปพูดที่ชุมพรไปพูดที่สงขลานโยบายคนละครึ่งหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนน่ะเป็นนโยบายของ
ครับ
พลังประชารัฐ
เออ
ถูกสวนทันทีคนนู้นสวนมาก่อนเลยครับ
คุณจุรินทร์
ปราศัยเลยบนเวที
ปราศัยเลยบอกว่าไงนโยบายคนละครึ่ง
ครับ
เป็นนโยบายที่เกิดขึ้นของรัฐบาล
ครับ
ไม่ใช่เป็นนโยบายของพรรคพลังประชารัฐหรือว่าพรรคหนึ่งพรรคใดจะนำไปหาเสียงตั้งแต่แรก
เพราะตอนนั้นพรรคประชารัฐไม่ได้หาเสียงเรื่องนี้เลย
ถูกพรรคพลังประชารัฐไม่ได้ หาเสียงเรื่องนี้
ครับ
หากพรรคการเมืองใดนำไปอ้างเป็นนโยบายส่วนตัวก็ถือว่าเป็นการลักวิ่งชิงปล้นกลางแดด
ปล้นกลางแดดปล้นกลางแดดคือเอาไปซึ่งหน้า คือเห็นตัวอยู่เนี่ย
เออแม้การเลือกตั้งซ้ำครั้งนี้ประชาชนเลือกประชาธิปัตย์นโยบายคนละครึ่งก็ยังคงอยู่
อืม
นะ ไม่มีผลต่อการเปลี่ยนรัฐบาลเพราะมีข่าวออกไปว่า
ครับ
ถ้าเลือกพรรค ถ้าพรรคพลังประชารัฐไม่ได้ นโยบายคนละครึ่งล้ม
โอ้เพราะต้องบอกว่านโยบายคนละครึ่งนี้ popular มากนะไม่ใช่เฉพาะภาคใต้ทั่วๆไปด้วย
อืม อ่า
นะฮะแล้วก็วันนี้มีข่าวว่ามีข่าวล่าสุดวันเนี้ยณวันเนี้ย
อ่า
กระทรวงการคลังจะล่นเฟสสี่คนละครึ่งจากที่จะเดือนมีนาเนี่ยมาตอนนี้เลยไม่รู้เกี่ยวข้องกับเลือกตั้งบ่นะ
นี่
ไม่รู้เกี่ยวข้องเลือกตั้งบ่
ได้เวลา
จากเดือนมีนาเนี่ยจะล่นเฟสสี่คนละครึ่งมาเลยอ้างว่าโควิดมันเดือดร้อนหนักต้องล่นมา
อ่า เอ้าก็ ก็ถูก
ก็ ลองดูที่ว่าจะมีผลอะไรบ้าง
อ้าว
เพราะหลังจากหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พูดอปราศัยในบนเวทีตอบโต้ พลังประชารัฐวันนี้ลุงป้อมก็ต้องออกมาชี้แจงอีกแล้ว
อ่า
ลุงป้อมหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็บอกว่าผมก็บอกว่าเป็นนโยบายของรัฐบาล
เอ
และก็พูดว่ารัฐบาลได้ทำอะไรไปบ้าง
อ อืม
ไม่ได้บอกว่าเป็นนโยบายของพรรคพลังประชารัฐ
อืม อืม
เชื่อว่าการปราศัยโต้กันไปโต้กันมาจะไม่ทำให้เกิดปัญหาระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล
วาทกรรมหลังจากนี้และการต่อสู้ในเกมการเมืองระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคพลังประชารัฐ จะดูเดือดเลือดพล่านมากกว่านี้ อีกหลายดีกรีทีเดียวครับ
โดยเฉพาะพรุ่งนี้โค้งสุดท้ายก่อนวันสุดท้ายแน่นอนครับดุเดือดกว่าวันนี้แน่นอน